สวัสดีครับ คลิปที่แล้ว ชวนเพื่อนๆมาคุยเรื่องว่าทำไมถึงต้องตัดข้าวตัดหญ้า วันนี้ ผมจะชวนเพื่อนๆมาดูว่าหลังจากที่ตัดใบข้าวตัดใบหญ้าแล้วเนี่ย ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยน้ำชีวภาพ ปุ๋ยน้ำชีวภาพผมก็ผลิตขึ้นมาเองนะครับอันประกอบด้วย แบคทีเรียสังเคราะห์แสง นะครับแล้วก็ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำก็คือหมัก จาก วัชพืชทั้งหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น วัชพืชนะครับ แล้วก็มีสารจับใบก็คือ นี่ครับ น้ำยาล้างจานที่ทำขึ้นมาเองนะครับใช้เพียงนิดหน่อย วันนี้ได้ให้ดูขั้นตอนว่าผมทำยังไง นี่ครับผมใส่แค่นี้ นะครับแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับมีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อยไม่มีปัญหานะครับ หลังจากที่ผมลองใช้แล้วไม่มีปัญหา อ่าขวดนี้ผมจะใช้ ฉีดพ่นสามถัง ก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยน้ำชีวภาพ ที่ผลิตขึ้นมาเองนะครับเขย่านิดหนึ่งก็ได้เพราะว่า มันอยู่ในขวดนาน เป็นปุ๋ยที่ผลิตขึ้นมาเอง กะกะเอานะครับเพราะว่าไม่มีสัดส่วนตายตัวนะครับหลังจากนั้น เติมน้ำ เติมน้ำจนเต็มถังยี่สิบลิตรนี้หลังจากนั้นเราก็ไปฉีดพ่นพร้อมกัน เดี๋ยวไปดูกันครับ เมื่อเติมน้ำเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะมาทำการฉีดพ่น ผมติดโทรศัพท์ไว้หน้าอกผมมองไม่เห็นนะครับผมก็ จะมาฉีดพ่นแบบนี้ เนี่ยครับฉีดพ่น เป็นการให้ปุ๋ยทางเป็นการให้ปุ๋ยทางใบ นะครับ เนี่ยก็ฉีดสูงๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำสองหน้านะครับ นาแปลงหนึ่งก็ทำสองหน้าฉีดไปฉีดมา เนี่ยครับก็ นะครับแล้วก็เดินฉีดไปเรื่อยๆฉีดสูงๆนะครับให้มันจะได้กิน พื้นที่กว้างๆหน่อยผมไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้มองกล้อง นะครับเนื่องจากผมไม่ได้มองกล้องกล้องติดอยู่ที่หน้าอก เนี่ยครับ ฉีดอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมฉีดช่วงเย็น นะครับก่อนที่ ตะวันตกดินนะครับ ช่วงที่ยังมีแสงแดดอ่อนๆอยู่ นะครับเพราะว่าเขายังเปิดปากใบอยู่ เปิด เมื่อเขาเปิดปากใบก็เราฉีด ปุ๋ยน้ำชีวภาพเข้าไป เขาก็จะได้รับปุ๋ยทางใบ นะครับ ดินมีความชื้นนิดหน่อย นะครับขณะนี้ดินจะมีความชื้นนิดหน่อยเพราะว่า ฝนทิ้งช่วงนาน เพิ่งจะตกเมื่อสองวันก่อนเมื่อสองวันที่แล้วมารอบหนึ่งนะครับแล้วก็ทิ้งช่วงอีกแล้ว ไม่ตกอีกเลย นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยฉีดกว้างๆนะคือฉีดสูงๆฉีดกว้างๆเราจะได้เดินแค่สองหน้านะครับสองหน้าก็คือ เนี่ยจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นมันก็ครึ่ง เนี่ยครึ่งคันนาแล้ว นะครับครึ่งคันนาแล้ว เราก็เดินแค่สองรอบเราฉีดสูงๆนะครับยกหัวสูงๆมันจะได้ไปไกลๆนะครับ แล้วเราก็เดินช้าๆค่อยๆเดิน นะครับแล้วเราก็สายไปสายมาแบบนี้ ให้ละอองน้ำ ที่ ผสมทุกอย่างอยู่ในถังแล้ว ค่อยๆ ตกลงมาสู่ ใบข้าว นะครับ สู่ใบข้าวสารจับใบก็คือ น้ำยาล้างจานซึ่งผมเติมไปนิดหน่อยมันก็จะช่วย ให้มันเกาะติดอยู่ ในใบข้าวนานขึ้น ที่ผมต้องเดินช้าเพราะว่าผมพยายามที่จะดู ร่อง ช่องว่างของข้าวนะครับพยายามจะไม่ให้ พยายามจะเหยียบข้าวให้น้อยที่สุด ดังนั้นเนี่ยตาผมก็ไม่ได้มองกล้อง ผมบอกไว้เลยนะครับผมไม่รู้ว่า อ่าเพราะว่ากล้องมันอยู่ที่หน้าอกผม มองไม่เห็นนะครับผมรัดเข็มขัดหน้าอกเอาไว้ นะครับรัดเข็มขัดหน้าอกเข้าไว้ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นหน้างานด้วยก็เลย อ่า ซื้อ สายรัดเข็มขัดหน้าอกสำหรับติดกล้อง โดยเฉพาะ นะครับ เวลา มาฉีดยาฉีดอะไรนะครับก็จะได้ พาเพื่อนๆมาดูหน้างานด้วย แบบนี้ นะครับ นี่ครับ เมื่อสักครู่เราฉีดพ่นมาจนถึงตรงช่วงประมาณกลางๆแปลงนาก็คือตรงนี้ตอนนี้ผมก็จะไปเดิน ไปอีก ตรงจุด ตรงนี้อีกจุดหนึ่งเพื่อที่จะเดินกลับ เพื่อที่จะเดินกลับ อีกรอบหนึ่งก็จะครบ อ่าก็จะฉีดพ่นในแปลงนาแปลงนี้ครบ ทุกส่วน นะครับ ตอนนี้ตรงไหนอยากให้มันไปไกลๆเราก็ยกสูงหน่อย ตรงไหนอยากจะเน้นเราก็ ฉีด ฉีดพ่นได้ตามความต้องการของเรานะครับข้อดี ก็คือแบบนี้แหละครับ แต่ข้อเสียก็ต้องที่ต้องคอยระวังก็คือว่าถ้าเรามาฉีดพ่นบ่อยๆเราก็จะเหยียบ อ่า ต้นข้าวไปด้วย อ่าตอนนี้ข้าวมันมีอายุสองเดือนร่วมสามเดือนแล้ว นะครับร่วมสามเดือนแล้วเขา แต่งตัวแล้วล่ะพูดง่ายๆนะครับ แต่งตัวพร้อมที่จะตั้งท้องแล้ว นะครับ นี่ครับค่อยๆสายไปเรื่อยๆนะครับฉีดแบบนี้ไปจน จนหมดถังนะครับ นาแปลงหนึ่งก็ยี่สิบลิตรก็ พอดีนะก็อาจจะมีเหลือนิดหน่อยสำหรับแปลงนี้ เข้าใจว่าจะเหลือนิดหน่อย นะครับ ฉีดไปตาผมก็ดูต้นข้าว นะครับจุดที่ผมจะเดินก้าวเข้าไป เพราะว่าไม่ต้องการให้ มัน ทำลายต้นข้าวนะครับไม่อยากจะเหยียบต้นข้าวนะครับก็ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะเหยียบต้นข้าวนะครับทำยังไงก็ได้ให้เลี่ยง ให้มากที่สุด นะครับ มันดูเหมือนง่ายนะครับผมทำครั้งแรกผมก็ เงอะเงอะงะงะ มันก็ กว่าจะ จับจุดได้นี่ก็ ทำไปสองครั้งสามครั้งถึงจะจับจุดได้ว่าเออมันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ นี่ผมพ่นหลายครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่ข้าวอายุ เดือนกว่าๆผมก็เริ่มพ่นแล้ว พ่นปุ๋ยน้ำชีวภาพ นะครับเป็นปุ๋ยน้ำที่ผลิตขึ้นมาเอง หมักเองทำเองทุกอย่างทำเองทุกขั้นตอน นะครับวันนี้ก็เลย นับว่ามีโอกาสดีที่ได้พาเพื่อนๆมาดูด้วย นะครับ เพื่อนๆที่เคยทำนามาก่อนอ่าลืมบอกไปว่าผมก็ เป็นปีแรกที่มาทำนาเนาะ แล้วก็มาทำนาอินทรีย์ เลย นะครับมันจะ ต่างจากคนอื่นที่เขาทำนาเคมีนะครับ เขาก็จะใส่ปุ๋ย เคมีเป็นหลัก ฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาฆ่าแมลงเป็นหลักแต่ผมไม่ได้ทำแบบนั้น หญ้านะครับ ผมก็ ตัดมาเป็นอินทรีย์วัตถุ ให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยในที่สุด นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดตกประการใดนะครับต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ไปพบกันใหม่ครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับหวังว่าคงจะได้รับกำลังใจดีๆเช่นนี้ ตลอดไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ อ้าว ยี่สิบลิตรใช้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย